อ๋อที่ไหนครับ
ที่อะไรนะ ที่บ้านที่พระเอกดุลค่ะถ่าย เอ็ม วี
มันจ่า
มาเป็นเป็นเป็นน้องพี่ดุลค่ะ
หัวหน้าหน่อยก็มาสั่งตัว อัน เอาเอาอันนั้นปกขาหน่อยค่ะ
กินอะไรคะ
กินอะไรคะ
ไปถ่าย เอ็ม วี น้องโบ ไปค่ะไปเล่นด้วยกันน้องโบก็เล่นน้องไอก็เล่น
เพลงเพลงน้องดนเหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะ
พี่ออสหล่อเกินไปสำหรับพวกหนูอ่ะ
ซื้อเพลงบอก ลองมายังไง
ชื่อเพลงไม่รู้ หนูไม่รู้ ว่ามีแฟน ไม่มีแฟนหนูก็เลยชอบเขาว่า ก็มาเขา
เขาก็บอกผู้รอกันนี่
ก็มาเขา
ง่ายแสดงว่าไอ้รอบหมด ไอ้เข้ามาเล่นได้
น้องไอทานอะไรคะ ทำไมไม่แบ่งเลยอ่ะ
ช้างน้อย
ช้างน้อย
ไม่อยากกินเด้ช้างน้อย
ถ้าถ้าน้องไอแบ่งก็กินค่ะ
ว้าว มาหมดเลย เราจะสิ่งนะ
นางเอก เอ็ม วี เพลงอย่างเกาะบอซาซา ยันหมามันกัดหมู โอ้ยเสียเพลง
เสียไปเขา
นี่ อันนี้คุณย่าเตรียมเสื้อผ้าให้หลานสาว มาขึ้นไปเอาอย่างมาฝากเกาะ เพราะท่านได้เบิงอยู่ พญานาคบ่ ปู่เหร
กล่องน้ำเนี่ย
อย่า อย่าเอาเสื้อผ้ามาให้หลานสาวนะครับหลานสาวจะไปถ่าย เอ็ม วี
ว้ายมาบุญเลย
อันนี้เรียกพ่อ อันนี้เรียกพี่นะ ห้ามเรียกพ่อ ไม่ต้องเรียกพี่ ถือว่าเอิ่นพออย่างเขาอายสิบเอ็ดพี่สิบสี่เอง
ตอนนี้ยี่สิบ เรียกพี่ เรียกพี่ได้ไหม
บ๊ายบายป้าเรา บ๊ายบายนะคะ สู้ๆนะ สู้ บาย
มาเขา
เจอะไรนะ อะไร อะไรนะ
เขา
พี่โคก แจ้งตำรวจจับได้จะมาเอิ้นพอได้ยังไง บ๊ายบายเจอกันตอนเย็นครับ เดินทางปลอด